โอ้ยมารอรองเท้าให้แม่เหรอลูกโอ้ยเธอ ลูกสาวมาเอารองเท้าให้
ไหนรองเท้า
เอารองเท้าให้แม่เร็วรองเท้าให้แม่แม่ไม่มีรองเท้าใส่เห็นไหมนั่น
ไหนรองเท้า
ให้รองเท้าให้แม่ก่อน รองเท้าให้แม่ก่อนเอ้ยเอาไปแม่ไว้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 
นะ
มันแกล้ง มันชอบแกล้งเอาไปให้แม่เร็วๆแล้วจะให้แม่ใส่ยังไงเอาไปให้แม่ใส่ก่อนไม่ใช่ของป๊า
มันจะให้ใส่ไหมนี่ นะ
ไปให้แม่ใส่ไว้มันต้องอ้างมันต้องอวดซะก่อน
แล้ว
โอ้ยน่าจะมันอวดเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไปอวดพี่แว่นน้ำเอาไปอวดพี่ตังน้ำไป
จะใส่ละ
ให้ แม่จะใช่เลยแม่ก็ไปโหลดเลยแว่นแนวหายขึ้นเลย
โอ้ย
มันหูคว่ำเนาะโอ้ย มันหูคว่ำเนาะ
รู้อย่างเดียว รู้อย่างเดียว
แม่อุ้มแม่แน่ละแม่ไว้เมืองหุ่นเจ้าของเด้อเมืองหุ่นเจ้าของแม่สิหลังหักเด้อลูก
รู้สิหรอรู้สิหรอ
เอ้ยละเอ้ยเอ้ย เออเออ มาเร็วโอ้ป๊าป๊าบอกว่าใครป้าไปอาบน้ำปลาเรา ปุ่นเข้ากรงเลยทันที
ไปไหน
ผู้สาวหัวบาก
มันก็อยากให้จับ
อันนั้นก็อยากให้จับต้องจับน้ำกันหน่อยโอ้มาให้แม่จับดิ ไม่หรอกโอ้เหรอโอ้ก็จะรู้ว่าป๊าป๊าจะพาไปอาบน้ำแล้วโอ้ไม่ออกมาแน่นอนเลยเหรอ
หนูกินหรือยัง โอ้
แย่งกันอีกแล้วมันจะขาดคนนี้แหละ ไปเร็วเร็วเร็ว ไปเร็ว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 โอ้ยทุกคนดูดูดู ไม่ได้แย่งมันมีความสุขอุ้ยเสียงใครมา ไปเร็ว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  โอ้เด้อโอ้เด้อ เอาศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักเอาคักๆโหลดให้มันขาดโหลดเอามันคักๆโหลดเอา มันไหนมันไหน ไหนแว่นสู่มาได้เลยแว่นเอาไม้แว่นไปเอาไม้เร็ว บุดนู่นนู่นมันวือแล้วเนี่ย ขอนะครับลูกขอโอ้โหไอ้อ้วน ไม่ให้เหรอโอ้ก็จะเอาไปเล่นเหรอโอ้จะมาแย่งของโอ้ได้ยังไงเหรอป้าเหรอ ขอป้าขอนะ ป้าขอนะครับ โหดูทุกคน ขอนะครับลูกขอขอขอพุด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 มันขาดแล้วอ้วนนั่นนั่นนั่น แว่นแว่นเอาเลยแว่นแว่นแย่งมันแล้วเอาไปเข้ากรงไว้ลูกไป แย่งกับมันแล้วไปเข้ากรงไว้ไป ไม่ยอมปล่อยนะทุกคน เอาละ ดังขวดมานึง มาปล่อยจะปล่อยไม่ปล่อยไอ้อ้วน อ้วน ปล่อยไม่ปล่อยไปขนมกับแม่เร็ว ไปเร็ว ขนมกับแม่เร็วโอ้โห หูแห้งหมายังขึ้นหลายเด็ก <laughs> มันไม่ยอมไม่แว่น แว่นมาช่วยกันดิเราอะฮึบนี่อ่ะ ไหน ไหน สู่บ่อ้วนสู่บ่อ้วน ฮะ เอาผ่านผ่าน เอาหมอนไม่ได้ผ่านผ่าน ห่วย ห่วยห่วย เสียงอะไรลูก